วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เพราะว่าเรามากับกัลยาณมิตรนะครับทางพี่นวลวรรณนะครับ ซึ่งก็จะมาสัมภาษณ์นะครับ ที่มาที่ไปของท่านเจ้าคุณว่าการได้เดินทางจากอินเดียมากรุงเทพกรุงเทพไปอินเดียนั้นเนี่ยมีสาระสำคัญอย่างไร และเราจะมาเชิญชวนให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มาร่วมบุญกันได้อย่างไรงั้นเดี๋ยวกราบนมัสการท่านเจ้าคุณสมพงษ์แล้วก็เชิญทางพี่นวลได้สอบถามนะครับที่มาที่ไป
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับท่านพระอาจารย์นะคะ ท่านเจ้าคุณสมพงษ์นะคะ หรือว่าชื่อพระวิเทศวชิรยานวินะคะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชที่อินเดียนะคะ
ที่วัดไทยกุสินาราเรามีโรงพยาบาลพระพุทธเจ้า ซึ่งเรียกว่ากุสินาราคลินิก เป็นโรงพยาบาล Body and Mind รักษากายและรักษาใจ
เนี่ย ค่ะ
หมอไทยรักษาคนไทย หมออินเดียรักษาคนอินเดีย
ค่ะ
โดยเฉพาะคนอินเดียเนี่ยทางวัดก็รักษาฟรีทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำวันพระ เพื่อสอนให้คนอินเดียเนี่ยรู้จักว่าวันนี้คือวันพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าให้คุณฟรีนะ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า คุณไม่มีสิทธิ์ได้ฟรีนะ เพราะวันปกติทางวัดเปิดรักษา สิบสอง รูปี เป็นการตั้งกองทุน
ตั้งกองทุนใช่ไหมคะ
ให้คนรู้จักให้
จะต้องมีการจ้างคุณหมอค่ะ สมมติว่าคนอินเดียที่มารักษานะคะ ทางวัดเนี่ยจ่ายค่าจ้างคุณหมอเนี่ยค่ะมาดูแลทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งปีอะค่ะ เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ววันนี้อะค่ะ ก็โชคดีมากเนาะที่เราได้มีโอกาสมากราบพระอาจารย์ พอได้คุยปุ๊บเนี่ยแม้กระทั่งการสร้างโรงพยาบาลตอนนี้ก็ยังต้องใช้เงินทุนใช่ไหมคะในการก่อสร้างโรงพยาบาล
เจ้าค่ะ ซึ่งเป็นคำถามที่ญาติโยมหลายท่านได้ถามว่าทำไมถึงสร้างโรงพยาบาล อยากจะบอกญาติโยมว่าที่สร้างโรงพยาบาลไว้ตรงนั้น
อ่า
เพราะว่าปรารภเหตุว่า
ค่ะ
พระพุทธเจ้าเนี่ยป่วยที่ที่เมืองกุสินารา
ค่ะ
พระพุทธเจ้าป่วยที่นั่น แล้วก็ไม่มีหมอรักษา
ค่ะ
พระองค์เป็นปักขันธิกาพาธกำเริบ
อ
ป่วยืที่กุสินาราไม่มีหมอรักษา
ม ค่ะ
เมื่อไม่มีหมอรักษาก็มานึกว่าโอ้เราเป็นลูกพระพุทธเจ้านะ
ค่ะ
ถ้าเราเกิดทันพระพุทธเจ้าเราจะหาหมอดีๆมารักษาพระพุทธเจ้า แต่เราอะเกิดไม่ทัน ก็เลย
ท
อยากสร้างโรงพยาบาลไว้บูชาพระพุทธเจ้า แล้วก็หลังจากที่สถานการณ์โควิดได้ระบาดขึ้นสองปี ก็ทำให้ คณะสงฆ์พระธรรมทูตได้ตอบโจทย์ว่าโรงพยาบาลมีความสำคัญอย่างไร กุสินาราคลินิกไม่สามารถรองรับผู้ป่วยที่เยอะขึ้นทุกวันได้ ด้วยดำริของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์ก็เลย อยากให้ อาตมาได้สร้างโรงพยาบาลขึ้นมาใหม่ให้เพียงพอต่อผู้ที่มารับการรักษา แต่เนื่องด้วยวัดไทยกุสินารามี พื้นที่จำนวนน้อยไม่สามารถที่จะขยาย โรงพยาบาลได้อีกก็เลยปรารภเหตุที่จะซื้อที่ดินขยายต่อจากวัดเป็นเหตุและปัจจัยที่ว่าอาจจะอยากให้เราได้ทำงานต่อยอดพระพุทธศาสนาก็ได้มาวันนี้เจ้าของที่เดินมาหาเรา พร้อมกับอยากจะขายที่ตรงนั้นทำให้เราได้สมปรารถนาเรื่องที่สร้างโรงพยาบาล
มันเป็นโอกาสดีนะคะพี่นวลว่าเป็นโอกาสดีก็เลยบอกว่าพระอาจารย์คะถ้ายังไงก็แบบว่าสามารถที่จะแบบให้เพื่อนๆนะคะที่วันนี้นะคะอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะร่วมบุญแต่ไม่ยังไม่เคยมีโอกาสไปที่อินเดียทีได้มีโอกาสซื้อที่เพื่อถวายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ได้ร่วมบุญสร้างโรงพยาบาลนะคะเพื่อให้คนนะคะได้มีโอกาสไปรักษานะคะก็สามารถที่จะร่วมบุญกับพระอาจารย์หลวงพ่อท่านได้นะคะ
ใช่
งบประมาณเท่าไหร่นะคะหลวงพ่อ
ประมาณสร้างซื้อที่ดินก่อนประมาณหกสิบล้าน
ค่ะ หกสิบล้านนะคะ
สร้างโรงพยาบาลอีกห้าสิบฉะนั้นมาถึงบัดเนี้ยอยากเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายได้ต่อยอดพระพุทธศาสนาต่อลมหายใจให้กับคนชาวพุทธ อินเดียและชาวอินเดียนานาอารยประเทศนานาศาสนาที่อยู่ที่นั่นก็จะได้สร้างโรงพยาบาลให้สำเร็จสมปรารถนาเพื่อเป็นพุทธบูชาและบูชาองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าณสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์พระศาสดาต่อไป